ฮัลโหลทุกคน วันนี้เราก็มาสวนหลวงรเก้านะคะ มาเที่ยวงานสวนหลวงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วก่อนนะคะ ตามมาเลยค่ะทุกคน โอ้ดูรถเยอะมากเลยค่ะทุกคน รถเต็มไปหมดเลย คนละสิบบาทนะคะ ถ้าใครเอารถเข้ามาห้าสิบบาทด้วย ค่ารถห้าสิบบาท แต่เราก็จอดด้านนอกก็ห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ แต่เราคิดว่าด้านในมันไม่มีที่จอด
โอ้ทุกคนวันนี้
เราก็เลยไม่จอดนะ อันอันนี้ไม่ต้องให้ฉีกใช่ไหม
ไม่เกี่ยวเขาขายตั๋วเฉย
ขายตั๋วอย่างเดียว มีรถพาเที่ยวด้วย ดูข้างในสิว่าเต็มแค่ไหน
ตอนแรกเราก็คิดว่าจะเอารถเข้ามาข้างในนะแต่ว่าคิดดูแล้วมันไม่น่าจะมีที่จอด
ยากค่ะ
ดู ดูมันเต็มไปหมดเลยอ่ะ
เพราะเรา เพราะคนน่าจะจอดตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย ทุกคนตอนนี้เราก็กำลังมุ่งหน้าไปที่จัดดอกไม้สวยงามนะคะ แล้วก็ร้านอาหารของกินค่ะ เรามาเพื่อกินนะคะ ของกินเยอะแยะเลยทุกคน
เดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปข้างในนะครับว่ามันมีอะไรอยู่ข้างใน น่าจะมีดอกไม้สวยๆให้ถ่ายรูปกันนะวันนี้
นี่ไง มาถึงดอกไม้ละ
อ่าเดี๋ยววันนี้เราไปดูดอกไม้กันเลยนะครับ
อุ้ยมีรถมาด้วยแล้วกระบะมีรถมาด้วย
อ๋อมีรถด้วย มีรถนำเที่ยวด้วยนะครับเห็นไหมครับ
ใช่ค่ะ สองแบบสองสไตล์เลยนะคะ
ถ้าใคร ถ้าใครขี้เกียจเดินก็นั่งรถได้นะครับ ไม่ไอ้ฝั่งที่เราเคยไปอ่ะที่เป็นพุ่มดอกไม้เห็ดอ่ะ
อ๋อ ทางนู้นเหรอ
ใช่ตรงนั้นน่าจะสวยกว่าแต่ตรงตรงนี้ก็สวยนะ
ได้
ถ่ายรูปเล่นก่อนไหม
ไม่ <laughs> ไปตรงนู้นเลย จะพาไปตรงนู้นเลย ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ถึง
ถ้าเช้ากว่านี้อาจจะมืดก่อนนะ
มองไม่เห็น มองไม่เห็นดอกไม้แล้ว ทุกคนแล้วศาลาแรกที่เรามาเจอนะคะ คือศาลาพยากรณ์นะคะ เขาสามารถพยากรณ์โชคชะตาอะไรแบบนี้ได้นะคะ ทุกคนเผื่อใครสนใจมาดูดวงนะคะ ไปต่อค่ะ พี่มีไปทางนี้นะ ไปดูคนหน่อยนะทุกคน
<laughs>
ตรงนี้เขาจะมีดอกทิวลิปดอกเมืองหนาวนะคะ แต่ว่ามันอยู่ด้านในนะคะ ต้องต่อแถวเขาไปดู ไม่เหรอไม่เหรอ แต่เราก็ไม่เข้านะจ๊ะ เพราะมันรอคิวนาน ที่อย่ารอค่ะ เที่ยวด้านนอกดีกว่า นี่ดอกไม้สวยมากเลยทุกคนเห็นไหม
ว้าวสวยงาม
พี่ดอกไม้สวยมากเลย อุ้ยแสงกำลังสวยเลยนะ
อืมแสงกำลังสวยเลย
นี่ถ่ายตรงนี้หน่อย
ดูดอกไม้หลากสี
เนี่ยน้องวีถ่ายตรงนี้หน่อยสวยดี
ธันวาคมกิจกรรมรอบแรก เก้านาฬิกาจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับสำหรับท่านที่จัดแถวคิวยืนเสร็จแล้วระหว่างนี้ท่านสามารถจะไปนั่งไว้ได้
ดูดอกไม้อ่ะดูรอบๆนะครับ
คนเยอะมาก
คนมาถ่ายรูปเยอะมากเลยครับ
คนเยอะมาก
ครับก็ยังเปิดให้บริการอยู่นะครับสอยดาวการกุศลซื้อบัตรทางด้านซ้ายมือ
โอ้ดอกไม้อลังการ
มาทุกคนเราพาไปดูทานตะวัน คนถ่ายเยอะมาก พี่ดูแสงสิ แสงสวยมากเลยข้างหลัง นี่ทานตะวัน
เออแสงไอ้ทานตะวัน โตแล้วอ่ะ
ทานตะวัน เดี๋ยวเราจะถ่ายทานตะวันกันนะทุกคน
ตอนแรกมันยังไม่โตขนาดนี้นะ
ใช่ตอนวันที่เรามา ตอนนี้คือแบบสวยงามเต็มไปหมดค่ะทุกคนทุ่งทานตะวันสวนหลวงรเก้าค่ะ ทำไมดอกทานตะวันอ่ะมันออกดอกได้ตรงเป๊ะตรงเวลาอย่างเลยนะดูดิมันสวยทุกดอกเลยอ่ะ ดูดิ
มาทางนี้ไงมันก็หัน
โอ้ยคนเยอะมาก
ไม่โอเคก็กลับ
นี่นี่มันมีทางเข้าไปชมสวนทานตะวันอ่ะ
ใช่ อันนี้เป็นทางเข้าคนเยอะมากนะวีก็ไม่ต้องเข้าไปถึงข้างในหรอก
อ๋อคนเยอะนะไม่ต้องไปเนาะ
ถ่ายซูมดอกให้คนดู
ไป
เดินตรงไปนะคะ ดู มันเข้าไปได้นะทุกคนแต่คนเยอะ
อันนี้คืออีกพันหนึ่งนะครับ
ใช่ มันจะมีสีแบบ ออกดำๆเหรอ
อืม
ตรงกลางนะ ตะกี้จะเหลืองเลยเนาะ สวยมากเลยอ่ะทำไมมันโตได้แบบสมบูรณ์แบบพอดีเวลาจังเลยนะ ทุกคนตอนนี้ก็มาถึงตรงที่เขาจัดซุ้มสวยงามแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูซุ้มที่เขาจัดนะคะ อุ้ยตรงนี้ก็จัดเป็นดอกไม้แบบแบบเหมือนเขาเทดอกไม้ลงมานะวี เห็นไหมเหมือนเทดอกไม้ลงมาเป็นหลายๆสีเห็นไหม
อืม
นี่ถ่ายติดหลายๆสีสวยเลย
อ๋อแหล่งอีกแหล่งหนึ่งเลยนะ
อันนี้เป็นคลื่นดอกไม้เลยนะ นี่ไงนะวี ตรงนี้
อืม
ที่เขาจัดซุ้มสวยๆ เห็นไหม มันเริ่มมืดแล้วเนาะ เราต้องเลยพาทุกคนมาดู
เราจะไม่ถ่ายรูปบ้างเหรอแต่เมื่อกี้
นี่ตรงนี้ พาทุกคนมาดูซุ้มให้หมดก่อน เพราะว่าถ้าตอนมืดเราจะมองยาก เรือแจ็คสเปโร่พี่วี
อืม
เรือแจ็คสเปโร่ อุ้ยมันมีดอกไม้ผีเสื้ออยู่ตรงนี้
อุทยานผีเสื้อและแมลง
มีผีเสื้ออยู่นี่แล้ววีไปถ่ายข้างในไหม เขาเปิดให้เข้าไปไหมอ่ะ ต้องถามเขาก่อนนะลุง
ผีเสื้อและแมลง โอเค เออมีผีเสื้อเยอะเลย นะไปดูแค่นี้พอละ
อุ้ยผีเสื้อเยอะมากเลยอ่ะ
เอออาคารพันไม้ในร่มนะครับ
ส้มเลย
ไปเดี๋ยวเราเดินไปฝั่งโน้นนะ
ใช่ไปดูบรรยากาศตรงริมน้ำ
ดูดู บรรยากาศเรือปั่นนะครับกับน้ำพุ ขณะนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงยี่สิบสี่นาทีนะครับ
ลูกหายนะคะ ผู้ปกครองลูกหายนะคะพลัดหลงกับเด็กชาย
ก็เป็นเวลาที่พระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้านะครับ เรามาดูบรรยากาศตรงนี้นะครับที่ พระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้านะครับแล้วก็มีเรือปั่นมีบรรยากาศดีมาก
น้องมีมันมุมนี้มามุมนี้ไม่มีคน เดี๋ยวไปบังโลเขา ว้าวนี่เราอยู่ตรงข้างหลังโดรนนะคะดู
ว้า ว
เห็นไหม นวีต้องทำซูมไหมที่ให้เห็นบรรยากาศทางนู้น
สองเอ็กก็ได้
อ่ะนวีถือ ดูดิสวยดีนะถ่ายรูปอ่ะ มีเป็ดเขาปั่นเป็ดเต็มเลยคนก็นั่งรอบเต็ม
อืม
คนจุดพลุแล้วจะสวยมากเลยนะ
ทุกคนครับเดี๋ยวเราจะเดินไปในจุดต่อไปนะครับ
ตามไปเลยจ้าข้างหน้าจ้า
ว่าไงคนเล่น
<laughs> อย่าไป
<laughs>
อย่าไปบูลลี่ค่ะ
สวัสดีครับผม
อุ้ยลมมา อุ้ยฝนจะตกหรือเปล่า
หวังว่าฝนจะไม่ตกนะ
มีลมมาแล้วจ้ะ ตรงนี้ก็จะมีของกินแล้วนะคะ แล้วก็มี
ไหนของกินข้างหน้าเนี่ย
มีดอกไม้ฝั่งซ้ายมือด้วยนะวี ดอกไม้ซ้ายมือ
ดอกไม้อ๋อที่เราเคยมาช่วงนั้น ก็ดีนะแถวนี้เขาปลูกได้สวยเลยนะ
แต่คนก็เยอะมาก
อืม
<laughs> ดอกไม้สวยนะทุกคนแต่คนเยอะกว่า
จะถ่ายรูปเล่นไหม นี่สวยอยู่นะ
มันถ่ายไม่ได้ไงเพราะคนเยอะ นวีถ่ายเป็นแบบยาวๆไป สวยแหละแต่คนเยอะ
เดี๋ยวไปดูของกินหน่อยก็ได้นะมีอะไรบ้าง
เออจะเข้าไปได้หรือเปล่า พี่วีหนูกินน้ำส้มนะพี่วีกินไหม
แล้วแต่
ไปค่ะทุกคน ฉันได้น้ำเลย ฉันเดินแล้วฉันก็หิวนะ
อ๋อ
ของกินเยอะมากเลยนะทุกคน มีที่นั่งด้วยนะ
อันนี้อะไรนะเรียกอะไรนะ
ขนมเบื้อง
อ่าขนมเบื้อง ว้าว
โรตีกรอบ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศริมน้ำนะคะ มีดนตรีด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินออกตรงนี้นะคะ มันจะมีบรรยากาศริมน้ำตรงเนี้ย
โอ้ยบรรยากาศดี
เป็นไงคะ คนเยอะเลย เดี๋ยวเราจะเดินไปดูริมริมน้ำนะคะ ไปดูเขาปั่นเรือเป็ดกัน
รักกัน วันห่างไป ไกล ห่วงมองมัวปานใด เมื่อเห็นเข็มใจรันจวน
พี่บีไปถ่าย บรรยากาศ
ทุกคนเห็นไหมบรรยากาศริมน้ำนะครับ ข้างหน้านี่ก็มีพวกเรือนะครับเรือเรือเป็ดนะครับเรือปั่นนะครับ
หนูดูดน้ำได้ยินเสียงไหม
แล้วก็ข้างๆนี้คนก็มานั่งกินข้าวกันนะครับเยอะมาก ตรงนี้ก็จะมีวงดนตรีครับบรรเลงอยู่นะครับ ทุกคนครับตอนนี้เรากำลังเดินทางมุ่งหน้าไป ที่ที่เราจะไปซื้อของกินกันนะครับ
อือ
จะเห็นว่าคนเยอะมากเลยเห็นไหม
เราไม่เดินเข้าไปข้างใน
เราจะเข้าไปซุ้มนั้นเลยใช่ไหม
ใช่
อ่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูฝั่งนู้น
พี่พี่จะเข้าไปไหม
อ่าเข้าไปได้เข้าไปได้
เอาเข้าไป
ใครเก่งทำลอกได้ไปหมดร้านเลยผมเลิกขายแล้ว
เป็นเครื่องประดับนะคะ เครื่องประดับเงิน
คนบนโลกใบนี้ใครทำงานลอกได้
โอ้โหเครื่องประดับเยอะมากแถวนี้นะครับ
เป็นมุกเป็นอะไรเงี้ย เป็นแหล่งเครื่องประดับนะคะ ตรงนี้ น่ารักอ่ะ
ว้าว
อันนี้เป็นนิน
ฝั่งนี้เป็นโซนเครื่องประดับเครื่องแต่งกายนะครับพวกเสื้อผ้า
ใช่เสื้อผ้ากระเป๋า
อันนี้ก็เป็นชุด
ทางเหนืออะไร
อ่าชุดทางเหนือ
ของเหนือเหนือ
นะครับ นี่เป็นผ้าไหม ผ้าใยกันชง
อันนี้มันไม่ใช่ ไม่ฉิวจิ๋วเอา
อันนี้ชุดที่ใส่สบายๆนะครับมันเป็น ผ้าถุงผ้าขาวม้าเอามาดัดแปลงนะครับ อันนี้ชุดไทย
ชุดเด็กๆ
แม่เข้าไปข้างในแล้ว
อุ้ยอยากได้เข็มขัด ไม่อยากได้เข็มขัด
อันนี้เข็มขัดเหรอ
ใช่ ราคา ร้อยเดียวทุกแบบเลยนะคะทุกคน
นี่ไงเขาใส่อย่างนี้น่ะ
เดี๋ยวเราจะเลือกเข็มขัดก่อนนะคะ ของฉันลายไหนเนาะทุกคนฉันจำลายไม่ได้ละ มันจะออกเหมือนหัวใจหัวใจนะ
ตรงนี้ก็เป็นโซนของกินแล้วนะ ดูน้ำพริก แล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างนะครับที่เป็นของกินนะครับ ฝั่งเมื่อกี้ก็เป็นเหมือนเครื่องประดับพวกเสื้อผ้านะครับแถวๆนั้นก็จะเป็นพวกของกินพวกของฝากต่างๆนะครับ ทุกคนดูนะครับคนเยอะมากเลยนะครับ
ที่มีไส้กรอกสอขอนแก่น สอขอนแก่นนี่คือแบบ ดังนะ
ของอร่อยใช่ไหม
อร่อย
อืม
ไปอุ้ยนี่ไงกำแพงดอกไม้
กำแพงดอกไม้ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปอ่าเลี้ยวขวานะครับจากตรงนี้ เราจะเลี้ยวขวานะครับแล้วก็มันจะมีอ่าน่าจะเป็นที่ อ่าขายอาหารอะไรอย่างนี้พวกนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางต่อไปนะครับตอนนี้ก็เวลา สิบเจ็ดห้าสิบห้า นาทีนะครับ
เดี๋ยวเขาจะเคารพธงชาติไหม
อ่าก็อีกประมาณ สี่ห้า นาทีก็น่าจะมีการเคารพธงชาตินะครับ ทุกคนเราก็มาถึงแล้วนะครับ
ค่ะมาถึงแล้วค่ะโซนที่แบบขายต้นไม้แล้วก็ของกินอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
ตรงนี้ก็เป็นที่ประจำนะครับ
คนเยอะ คนเยอะทุกจุด
โอ้โหดูคน ที่ประจำหมายถึงว่าตรงนี้นี่ขายข้าวขายของกินตรงนี้ตลอดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ประจำสำหรับขายน้ำเลย
อืม
อันนี้ผัดไทยทะเล
ผัดไทย
ฝั่งนี้ไม่มีอะไรนะ
ข้าวเกรียบปากหม้อค่ะ เกี๊ยวปากหม้อก็มีนะคะ
แถวนี้ก็จะมีที่นั่งกินข้าวด้วยนะครับคนก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับ เรียกว่าเต็มทุกโต๊ะเลยนะครับตอนนี้ แล้วก็มีอาหารขายเยอะแยะมากมายนะครับมีร้านค้าเยอะเลย
ดอกไม้สวยมากเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูดอกไม้ที่เราอยากได้นะ อุ้ยบกบัว เราอยากได้ต้นกุหลาบ อยากให้หลังห้องมีดอกกุหลาบนะคะ นี่ไงสวยไหม ต้นกล้วยไม้
ทุกคนตอนนี้เรามา ถึง สถานที่
สนาม
มันเป็นสนามแข่งปั่นจักรยานใช่ไหมแถวเนี้ย
ใช่
เออ แต่มันก็เป็นเหมือนว่าลานโล่งครับดูดูข้างหน้านะ อืม คนก็มาวิ่งเล่นกันนะ
เขาก็กางเต็นท์นอนกันตรงข้างหลังเลยนะ
อืมเป็นบรรยากาศดีนะ ตรงนี้มันแบบมันโล่งมากไง
ไป
ไปเดี๋ยวเราเดินทางไปต่อนะ แต่ตรงนี้รู้สึกว่าเหมือนแบบอากาศมันมันดีไงคน
คนมันไม่เยอะ
คนน้อยอ่ะ
แป้งมาปัญญาอ่อนเนี่ย
อากาศดีมากเลย แถวนี้ก็จะมีการขายต้นไม้ดอกไม้เยอะเลยนะครับ เห็นไหม
ยังไงต้น ต้นกุหลาบ
คนก็ยังคึกคักนะครับแม้แต่โซนอ่าฝั่งนี้ก็ยังคึกคัก
โซนต้นไม้นะเว้ย
อืม
อุ้ยอันนี้ดอกกล้วยไม้เต็มไปหมดเลย
เดี๋ยวเราเข้าไปดูหน่อยนะครับ
ต้นอันนี้ก็สวยดีเนาะมันแปลกดีนะ
อืม
อุ้ยดูเฟิร์นสิ
ไม้หวายต้นละห้าสิบบาท
พี่วีดูต้นเฟิร์นสวยมากเลย
เอาไปประดับไหม
เธอยี่สิบบาทเองเนี่ย ยี่สิบบาทเอง
กล้วยไม้แคะ
เอาไป
ไม่เอาไม่เอา
ถ้าดอกปลูกมือถ้าไม่โดนแดดแล้วเขาจะไม่หน้าต่างได้ไหมแต่ว่าหน้าต่างที่มันเป็น
โอ้อันนี้ดอกอะไรอ่ะ เบญจมาศ เบญจมาศปิงปอง สวยดีนะ
เราเลี้ยงยาก
ดอกมันจี๊ดจ๊าดเลยอ่ะ
อันนั้นต้นอะไรอ่ะ
ไหน
ดอกกุหลาบป่าเหรอ
อันไหน
นู่นต้นนู้น
นี่มะกอกฝรั่ง ตะลิงปิงพริกไทยซีร่อน โอ้มีหลายอย่างเลย
สองยาว ยาว ถ้าพันอย่างเงี้ย
อันนี้พวกอ่าพืช ที่เราเอาไปประกอบอาหารนะครับพวกโหระพาผักชีฝรั่งขมิ้นที่เราเอาไปทำอาหารนะ
อือฮึ ดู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 
อืมอันนี้เอาไปประดับพวก ต้นไม้นะครับ พวกบ่อน้ำอะไรอย่างเงี้ย
นวี
โอ้เสียดายนะมันมืดแล้วอ่ะ
อืม
ถ่ายไม่ค่อยเห็นแล้ว
นู่นตรงนู้นเปิดไฟหน่อย นี่ก็เหมือนกัน กล้วยไม้สวยมากเลยนะ แอบเข้าไปตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะร้านนี้มีไฟนะคะ
อันนี้อุปกรณ์ เกี่ยวกับต้นไม้อะไร
อืมสวยจัง นี่ไงกุหลาบน้อยพี่วี นี่กุหลาบน้อย
อืม อันนี้ดอกอะไรนะเล็กๆเนี่ยเบญจมาศปะ
อืมมั้ง <laughs>
อ๋อสวยเป๊ะไม่ต้องกลัวเดี๋ยวผมทำนี่เป๊ะ ไม้อะไรอ่ะ อามาริลิสครับตัวนั้นอ่ะ สวยละ เนรมิตให้เลยแป๊บเดียว เนี่ยใบสวยแล้วลูกค้าบ้านแล้วอาจารย์
กุหลาบอยู่แถวนี้เยอะเลย
อันนี้กุหลาบเยอะเลย
พี่วันหลังมาตอนเช้าไหมอ่ะ มาซื้อดอกกุหลาบหิ้วไปให้หนูหน่อย
เออค่อยมาค่อยมาเอาเดี๋ยวเราไปโซนนั้นเลยพอละ อันนี้ต้นอะไรเนาะ ส้มเม่น
แปลกดีนะ
อืม สวยดี
วันหลังมาตอนกลางวันดีกว่าโซนต้นไม้
มันเหมือนมันเหมือนเป็นแปลงนะมันเหมือนไม่ใช่ดอกไม้อ่ะนะ
ไป โซนต้นไม้มาตอนกลางวันดีกว่า
อ่าทุกคน มาดูต้นอะไรต้นเนี้ยโอ้ใหญ่มากเลย
ต้นชวนชมเป็นบอนไซ
บอนไซนะ แต่ก็คือต้นชวนชมอะนะ
ใช่
อันนี้ก็ชวนชมเหมือนกัน แต่ว่าโอ้สวยงามจริง
ระวังเหยียบข้างล่าง
มองกล้องอีกมองเลยไปก่อนหนึ่งสองสาม แม่จะยืนข้างๆอีก ระวังระวังระวัง
ราคาน่าจะ
ดูเขาขาย
น่าจะแพงนะ
สวยนะ
เขาขายไหมเนี่ย
ไม่เขาโชว์
<laughs> เอาไว้โชว์นะ
นี่ขายอยู่ตรงนี้ค่ะแปดร้อยเจ็ดร้อยหนึ่งพัน
หนึ่งพันบาทนะครับ อันนี้นะครับ ต้นละหนึ่งพันบาท อันนี้ก็โอ้โหดีๆทั้งนั้น สีแดงสวยมากนะครับ ชวนชมไม้เพาะเมล็ดนะครับ เสียบยอดไม่จำกัดขนาด
สวยมาก
นี่ก็ได้รางวัลดีเด่นอีกแล้วนะครับ
ต้นไม้มันก็จะสร้างผิว
โอเคเลยครับ ทุกคนครับตอนนี้เราก็เดินมาจากที่เมื่อกี้แล้วนะครับ
คนเยอะมากเมื่อกี้
แต่ตรงนี้เป็นไง
ไม่มีใครเลย
โล่งครับโล่ง
เราก็เลยเลือกเดินมาทางนี้นะคะ
อืมเพราะว่าเราจะไปทางอ่าที่เป็นขายอาหารข้างหน้าเรานะครับ
เป็นโซนทางเหนือ
ใช่
ซึ่งอาหารจะเหลือหรือเปล่า
น่าจะเหลือนะน่าจะขายเขาปิดกี่ทุ่มกี่ยามนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ตอนนี้มันเพิ่งสิบแปดกว่าเองนะเนี่ยแต่ว่ามันมืดจัดไง
เออทำไมมันมืดจังเลยอ่ะ
ความรู้สึกเหมือนสักสองทุ่มแล้วเนี่ยนะทุ่มสองทุ่มแล้วนะ
เออ จริง
ทุกคนนี่ไง อะไรนะที่ไหนนะ
บ้านแม่แพรจีน
อืม แต่เขาก็ไม่ติดไฟเลยนะ
อืม
กลายเป็นว่ามันมืดไปหมดเลย
เขาน่าจะไม่อยากให้คนเข้าไปกลัวมันพัง
ไม่ใช่เขาน่าจะทำแบบอนุรักษ์
เออ
โบราณอ่ะคือแบบว่า
ประมาณนั้น
ไม่มีไฟ ทุกคนแล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับโอ้โหมีเสียงดนตรีอีกกระทึกเลย
มีดนตรีด้วย
มีเช่าชุดไทยด้วยนะ
ยึดจับเธอเมื่อฟ้าดูหัวใจเธอนั้น
เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินดีกว่านะ เสียงดังมากเลย บรรยากาศเหมือนงานวัดเลยอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้สวย
เห็นไหมเหมือนงานวัดเลย
จะมีมาทางนี้
เอาไงเรา
นี่นี่มาข้างใน
ฮะ อันนี้อะไรอ่ะ
อันไหนคือคิวอันนี้ นี่เหรอ
ก๋วยจั๊บโบราณ อันนี้เจ๊นันยำแซ่บ ยำตามใจปลาหมึก แหนมไส้กรอก
พี่เลือกเครื่องเลย ไม่เอาเหรอไข่เจียว
เอามา
ข้าวไข่เจียวอ่ะ
นู่นไปของโน้นดิ อยากกินไอ้น้ำตกอ่ะร้านเนี้ย แต่ว่าเขาต่อแถวกันใช่ไหมเนี่ย
เธอต้องต่อแถว
อันเนี้ย
ใช่ ถ้าเธอไม่ต่อมันก็จะยาว เออ เนี่ย ต่อแถวเข้าไป ไส้ไส้ตกอ่ะ
อันนี้ราดได้เลยใช่ไหมครับ ครับราดข้าวครับ ครับเอาหมูทอดด้วยนะครับ
หมูย่าง
ที่สาวไม่ได้ทอดหมูเบิดเราไม่ได้ทอดแล้วเธอว่าหมูมันนี่แต่หมูไม่ละแต่มันแข็งกินไม่ได้
มันเป็นหมูทอดใช่ไหม เอาสักสองไม้อ่ะนะอันนั้น
ใช่พี่ใช่ทำไมเอาหมูแล้วนะ
ครับเอาหมูนะ
พี่มีเผื่อหนูด้วยสิ
เอาเท่าไหร่
สอง
เอาสักสี่ไม้อะครับ
ที่สาวไม่ได้ลาบหมู
เอาจ่ายตังค์มาเท่าไหร่ เท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยแปดบาท
หนึ่งร้อยแปดบาท ทุกคนครับ นี่คืออาหารที่เราได้ในวันนี้นะครับ เป็นหมูทอด หมูปิ้งหรือหมูทอดนี่แหละนะ แล้วก็เป็นข้าว หมูน้ำตกนะครับ อืม รสชาติ
อร่อย หมูปิ้งอร่อย
เรารู้ว่า เป็นเพราะความอร่อยหรือเป็นความหิวนะครับ รสชาติดี รสชาติโอเคเลยใช้ได้เลย
อร่อยเลย
อืม ทุกคนครับหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราจะข้ามสะพานไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
เราต้องเดินฝั่งนี้นะ สามกล่องร้อย พี่มีมาตรงนี้
โอ้ยฝั่งโน้นก็มีดนตรีด้วยเหรอ อันนี้เป็นผลไม้ดองพวกผลไม้ส้มโอ
ข้าวเหนียวทุเรียนข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวแช่ หมดแล้วเธอ
หมดแล้วปะ
ทุกคนดูเขายืนต่อแถวเพื่อที่จะไปข้ามสะพานนู้นนะ <laughs> เพื่อที่จะไปในเกาะนู้น แล้วก็ข้ามสะพานทางนู้นอีกโอ้ ไปเราไปทางนี้จ้ะ
ตรงนี้ก็มีดนตรีอีกที่หนึ่ง
เป็นเวทีเลย
ตอนนี้มีจัดดนตรีอยู่สองจุดนะครับ
เวทีการแสดง
ก็นั่นแหละเดี๋ยวเราเดินไปข้างใน
พี่มีไปถ่ายตรงกลางก่อนดีกว่า ให้เห็นโดม ให้เห็นโดมที่มีไฟประดับประดา โอ้เหงื่อแตก ร้อน นี่ไงถ่ายดิ
โอ้โหดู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 
นวีอยู่ตรงนี้แหละ
เห็นไหมทุกคนเห็นไหม
มีดนตรีด้วยไฟเห็นไหม
อ่า
ดนตรีเวทีนะคะ มีนักร้อง คนเต็มสวนจ้ะ
นี่นะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ นี่
พี่วินนั่งตรงนี้ไหม
ยังไม่นั่งครับเดี๋ยวเราจะเดินกันต่อนะครับทุกคน
เดินเหรอ
เดี๋ยวเราจะเดินไปดูข้างหน้ากันอีกนะครับ ไป
ทุกคนแล้ววันนี้เราก็พาทุกคนเยี่ยมชมสวนหลวงเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับงานวันพ่อ วันนี้นะคะ ดูไฟใช่ไหมทุกคนสวยงามมากเลย ตอนนี้เขาก็จะปิดแล้วนะคะ เราก็เลยจะขอจบคลิปวันนี้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปตอนเช้าวันหลังค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับทุกคนเจอกันคลิปหน้านะครับผ
ซาโยนาระซาโยนาระ
ม ไป